สวัสดีครับคุณผู้ชม War Robots นะครับ วันนี้ก็อยู่ในซีรีส์หุ่นปืนไม่ตันมันไว้ก่อนนะครับ นำเสนอหุ่นเปิดโล่ในอดีตนะครับ หุ่น Ares นะครับ ก็มาลองดูว่าในลีกแชมเปี้ยนนะครับ จะอยู่รอดได้นานแค่ไหนนะครับ ครับเกมแรกนี้ก็ เอาโลกิวิ่งเก็บเสาก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ map ที่มีพื้นที่กว้างนะครับ เราก็จะอาศัยความได้เปรียบนะครับ ในการยึดเสาก่อนนะครับ ฝั่งแดงนะครับ ฝั่งแดงยึดไป3นะไวมากนะครับ เราต้องไปช่วยเพื่อนในเสากลางนะครับ ครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ ก็ โลกินี่ผมแค่เลเวลนะครับ 9 เท่านั้นนะครับ หุ่นไม่ตันนะครับ สามารถเล่นได้นะครับในลีกแชมเปี้ยนนะครับ ก็เอาไว้ทำหน้าที่เก็บเสานะครับ หลักๆ ปืนก็ประมาณเลเวล 5 นะครับ MK1 ครับ ยังไม่สูงครับ แต่ว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับ เซตหุ่นไว้ให้วิ่งได้เร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ เซตไว้ให้วิ่งเร็วแล้วก็หาตำแหน่งนะครับ โอ้โห เปิด โล่มาอีกแล้ว หุ่นงูบิน ถ้าจะไม่รอดนะครับ โอ้โห ได้เวลาครับ Ares หุ่นเปิดโล่ ตอนในอดีตนะครับ มันเป็นตัวที่โหดมาก เพราะว่า ยังไม่มีโมดูลที่จะมาเจาะโล่ได้นะครับ คือโล่ม่วงเนี่ยสุดๆ แข็งแกร่งมากนะครับ แล้วก็เดินเร็วนะครับ อึ๊บ มา เกือบไปครับ ช่วยชีวิตได้ครับโล่นะ เลือดเกือบหมดหลอดเลยทีเดียว ยานแม่ช่วยได้ครับ เพิ่มเลือดหน่อย สมัยก่อนนะครับ มันโหดมากจนกระทั่งแบบว่าโดน nerf เนาะ ทำให้แบบเดินช้าลง เวลาเปิดโล่อะไรนี้ สมัยมาใหม่ๆนี่เดินเร็วมากครับ แล้วก็เปิดโล่ได้เนี่ยเป็นอะไรที่อย่างโหดอะ อารมณ์เหมือนงูอะ บินมานี่แทบ ตายเลยครับ skill นี่แรงสุดๆ แต่มันก็เป็นวัฏจักรนะครับสำหรับเกม War Robots นี้นะครับ ของมาใหม่มันต้องเร็วแรง แหกกฎฟิสิกส์พูดง่ายๆ พอทางบริษัทเขาขายได้เป็นที่ พอใจเขาแล้วนะครับเขาก็จะ nerf แล้วก็มีหุ่นปืนใหม่ๆเข้ามานะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับของเกมนี้นะครับ เราก็ต้อง ปรับจูนนะครับใส่เอาแม้ว่าหุ่นปืนจะเก่าแล้วเราก็เล่นได้นะครับ มันอยู่ที่ พูดถึงว่าอยู่ที่เทคนิค skill ของแต่ละคนด้วยในการเล่นนะครับ นี่เราก็เน้นมันๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ระยะ500ปืน เข้าทางปืนครับเปิดโล่มาก็จัดไปนี่ ช่วงนี้ก็ การอัพหุ่นนะครับปืนเนี่ยมันก็ MK1 ในราคาถูกนะครับแต่ว่า MK2 เนี่ยมันก็ปรับแพงขึ้นไปนะครับ ก็เลยตอนนี้ก็หันมาอัพ หุ่นปืนเก่าๆนะครับใน MK1 เนี่ยให้มันสูงขึ้นนะครับ จะให้ไปตัน MK2 เหมือนก่อนก็ไม่ไหวแล้วงบประมาณสูงเหลือเกิน แม่ล็อกไวดีจริง แต่มันหายตัวได้ ไอ้ไททันตัวนี้ โอ้โหเรียบร้อย ปืนสายฟ้า มาครับในเกมถัดมาเลยดีกว่านะครับ เริ่มมาตัวแรกเลยดีกว่า เราก็ อาศัยเดินตามเพื่อนๆมาก่อนนะครับ ช่วยล็อกขาให้ ฝั่งเรานะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการต่อสู้ นี่ เพื่อนเร็วมากเลยครับ แล้วก็หลบๆยิงหลบๆก่อนนะครับตอนนี้ มีตัวหนึ่งกำลังเข้ามาในระยะประชิดนะครับ เฮ้ย เปิดโล่ ช่วยได้นะครับเปิดโล่ ป้องกัน แล้วเราก็ถอยหลบออกมาก่อนนะครับ สายล็อต2ตัว เอาไม่อยู่แน่ครับตัวเดียวก็แย่แล้ว หลบก่อน สมัยก่อนนะครับหุ่นน่ะมันก็จะมีความเร็ว ในการเดินทางนะครับในการเดินเอาไว ในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมายุคหนึ่งก็บอกว่าหุ่นมันเร็วเกินไป ก็เลย ปรับลดความเร็วลงนะครับ หุ่นก็จะช้าลงมากๆเลยจนกระทั่ง ยุคหลังเนี่ยมันก็ ปรับ ให้มีหุ่นที่เร็วขึ้นอีกนะครับอย่างเช่นเนี่ยหุ่นแพะหุ่น โอโรชิอะไรพวกนี้นะมันก็เร็วขึ้นนะครับ ก็เลยตอนนี้หุ่นช้าอย่าง เป็นเรียนะครับผมเนี่ยอัพไปตันก็เล่นไม่ได้เลยมันช้าเกินไปนะครับ ก็ต้องเก็บเข้ากรุ ต้องใช้ปืนล็อกขามาช่วยนะครับเพราะว่า แต่ละตัวก็มีความเร็วสูงครับ นี่ก็อาศัยล็อกนะครับนี่ ให้เพื่อนๆได้ ยิงได้สะดวกนะครับเพราะว่ามัน เคลื่อนที่ไม่อยู่กับที่นะครับสกายล้อ ปั่นป่วนนะครับ ปั่นป่วน มีชาร์จปืนครับนี่ ล็อกไว้อย่าขยับ แม่ไปยากจริง อัพมันดีสกายลอสอัพดีๆก็ มีความอึดเหนียวนะครับ สามารถช่วยดึงเวลาให้เพื่อนร่วมทีมได้ ปึ๊บมา เพื่อนมาช่วยทันเวลาครับ เปิดยันแม่ฮิวเลือดให้หน่อย บางทีบางครั้งครับ ต้องร่วมมือกัน ไปเดี่ยวๆแล้วก็ตายแน่นอน ไปแล้วเพื่อน ปืนใส่ไฟอีกแล้วโอ้โห เกมถัดมาเลยครับ ก็ถือว่ายืนระยะได้ พักหนึ่งเลยนะครับ ยิงๆแล้วก็คอยหลบหาจังหวะให้ดีนะครับ เราก็ สามารถยืนระยะได้ในเกมนะครับ เร็วมากครับฝั่งแดงยึดเสาไปแล้ว นี่ครับหน้าที่ของเราช่วยล็อกเขา มีคนไปสมทบนะครับช่วยกัน แม่ แอบย่องมันยึดเสาแล้วล็อกกี้ สายรอดมาแล้วมาตัวป่วน ยิงมาก็เปิดโล่ครับนี่ แล้วก็หลบก่อน เดี๋ยวมันยิงใส่เรา มันเดินเหมือนย่องย่อง มันย่องไง Ares เมื่อก่อนไม่ใช่เดินนะ ยุคแรก ขอจังหวะยิงก่อนนะครับตอนนี้ก็ ยิงไปเรื่อยๆครับเก็บสแต็กแล้วก็เพิ่ม การยิงไปเรื่อยๆทำให้เราสามารถที่จะลงหุ่น ไททันได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการปล่อยยานแม่นะครับการยิง เป็นระยะเรื่อยๆเราไม่จำเป็นจะต้อง เข้าปะทะโดยตรงครับนี้ก็ support เพื่อนๆนะครับอย่างตัวที่มีความเร็วแบบนี้ ล็อกขาครับ เปิดโล่ให้เพื่อนด้วยนะครับหิวเลือดด้วย ถ้าไม่มี ตัว ไหนใช้เจาะโล่แล้วก็ สามารถที่จะยืดระยะนะครับ การอยู่รอดได้นะครับ ปึ๊บ นี่ล็อกขา อันนี้แนว support ครับ support ระยะ500ล็อกขาก่อน ตอนนี้ก็เต็มนะครับไททันนี่พร้อมลงนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ใช้งาน Ares ไปก่อนครับ เกมนี้ก็อยู่ได้ยืนระยะได้นานนะครับ นี่เพิ่งไปล็อกก่อนใจเย็น ก็มีประโยชน์นะครับล็อกขาปืนล็อกขา ถ้าโดนนะครับ ทำให้โอกาสแทนที่ ฝั่งแดงจะได้ไปยึดเสาเร็วแล้วก็หยุด ไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับมีโล่ช่วยไว้ไม่งั้นตายไปแล้ว เวลายังเหลือนะครับอย่าเพิ่งถอดใจถึงแม้ หลอดสีฟ้าของเราจะเหลือน้อยแล้วก็ตามแต่เวลายังเหลือ อะไรก็เป็นไปได้ครับ war robots เพื่อนแย่แล้วเดี๋ยวเข้าไปช่วยเพื่อนนะ กลางโลก เราใส่ support อยู่แล้ว แม่ช่วยฮิวเลือดได้ โอ้โห แขนด้วนเลยโดนยิง เลือดไม่หมดแต่แขนด้วนครับ แบบนี้ต้องเปลี่ยนตัวไททันลงแล้ว มันก็คล้ายๆกับลูชาดอนครับ ในการที่จะพุ่งไปด้านหน้า การเคลื่อนที่เร็ว การจู่โจมและการยึดเสาครับ คล้ายๆกับลูชาดอร์แต่ว่ามันก็จะ มีโล่นะครับที่สามารถจะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา นี่แน่คอฮอตคอฮอต คิวไปแล้วรู้ตัวไหนมองไม่ทัน โดนลุม3-1ไม่น่ารอดแล้ว เรียบร้อย ลกก็เป็นหุ่นที่สามารถที่จะถอดเกราะนะครับเปลี่ยนเกราะได้มาถอดเสื้อนะครับ อุ้ยบินมาเลย เอาระยะปืนมาดีครับ Yes Titan Slayer เรียบร้อยเกมนี้ครับชิวๆ ก็จบไปครับสำหรับ Ares นะครับในลีกแชมเปี้ยนสามารถใช้งานได้นะครับ หุ่นเปิดโล่ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยในคลิปถัดไปครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ